นี่คือคำยืนยันในสิ่งที่พวกเราทำ
เฉพาะปีนี้เนี่ยเราได้มาไปแล้วทั้งหมด 14 grant แล้วเราเรียกว่า emergency grant ที่ช่วยเหลือน้ำท่วมอะไรต่างๆเนี่ยอีก 7 grant นะฮะรวมแล้วเนี่ยเราได้รับเงินช่วยเหลือจากมูลนิธิไลออนสากลในปีนี้เนี่ยทั้งหมดเกือบ 500,000 เหรียญสหรัฐ
พร้อมที่จะร่วมงานกับทุกฝ่ายเพื่อประโยชน์สูงสุดขององค์กร 500,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 18 ล้าน5แสนบาท ได้รับสนับสนุนจากมูลนิธิไลออนสากล สำหรับสโมสรไลออนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร และสโมสรไลออนตากสิน จัดหาเครื่องมือแพทย์และเครื่องดมยาสลบสำหรับการผ่าตัดขนาดใหญ่ มูลค่า 2,200,000 บาท เครื่องให้สารละลายทางด้านเส้นเลือด มูลค่า 290,000 บาท รวมทั้งสิ้นมากกว่า 2,500,000 บาท มอบให้กับโรงพยาบาลท่าฉลอม สโมสรไลออนด่านช้าง ร่วมกับสโมสรไลออนนครปฐมจัดหาเครื่องผ่าตัดกระดูกมูลค่า 1 ล้านบาท จัดหาเครื่องผ่าตัดกระดูกโดยใช้แบตเตอรี่มูลค่า 1 ล้านบาท จัดหาเตียงสำหรับกายภาพบำบัดมูลค่า 130,000 บาท รถวีลแชร์ 90 คัน มูลค่าทางด้านเครื่องมือแพทย์ที่สโมสรไลออนนครปฐมร่วมกับสโมสรไลออนด่านช้าง 2,390,000 บาท มอบไว้ให้กับโรงพยาบาลด่านช้าง เพื่อประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป นี่คือเสียงยืนยันที่เราพร้อมประสานงานกับทุกฝ่าย เพื่อที่จะให้ประโยชน์สูงสุดได้เกิดที่องค์กรของเรา